Station number 8 come from the dynamic energy of Krating Daeng and Som Hero, who bring vitality to this event today.
กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ นำโดยรถโมบายหมายเลข 22 เป็นสามล้อรับจ้างไม่ใช่นะฮะ เป็นรถ PR ขนาดเล็กนะครับทำงานเชิงรุกนะฮะ ขายตามหมู่บ้านได้ คนถือป้ายสวยและหล่อมากนะครับ คู่แรกโทนสีน้ำเงินคู่ที่สองโทนสีขาว ใช้ผ้าไทย สวยงามมากครับลายประณีตมากนะครับ
ถ้าเราไม่ผิดเดี๋ยวมันจะเต้นให้กรรมการดู
ผีตาโขนก็น่ารักมากนะครับ ใส่เสื้อกระทิงแดงและเสื้อโสมสังเกตหัวผีตาโขนนะครับลายสวยมากนะครับโทนสีแดงและสีน้ำเงิน
เข้าใจว่า
มียี่ห้อ วัวแดงวิ่งขวิดกันนะฮะและตาโสมฮีโร่นะครับ
ครับแล้วก็ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือผีตาโขนของกระทิงแดงนี่เป็นผีตาโขนสะอาดอาบน้ำวันละ2 รอบนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับผีตาโขนอื่นๆก็เช่นเดียวกันรักความสะอาดอาบน้ำทุกๆปี
เป็นไงครับพอประดิษฐ์ครับดูคนถือป้ายสวยไหมครับ
<laughs> โอ้
คนถือป้ายของบริษัทสองบริษัทนี้สวยไหมครับ
สวยมากเลยครับคนถือป้ายของ
เอ้า สาวๆชอบไหมครับคนถือป้ายหล่อไหมครับ
หล่อมากๆเลยค่ะ
ครับ
หล่อสวยทั้งสองป้ายเลยนะคะทั้ง
คนถือป้ายกระทิงแดง
กระทิงแดงแล้วก็โสมฮีโร่นะคะ
และโสมฮีโร่นี่ สวยไม่รู้จักพักน่ารักไม่รู้จักพอเลยครับท่านผู้ใหญ่เจริญทองหล่อ ชูน้ำขึ้นมาทำไมครับโอ้น้ำของท่านสสอ๋องธนิยศพิมพ์สุวรรณและท่านนายกอาร์ตธนาวุฒิพิมพ์สุวรรณครับสนับสนุนน้ำดื่มตลอดการจัดการ จัดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนนะครับ
หลังจากดื่มโสมและกระทิงแดงเข้าไปนะคะ รู้สึกว่าจะมีท่าเต้นที่ลีลาสุดยอดมากเลยนะคะ ได้รับพลังจากโสมฮีโร่และเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงนะคะ
โอ้ครับแหมท่าเต้นนี่สุดยอดจริงๆนะครับกระทิงแดงเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับกระทิงแดง <laughs> เอาท่านผู้ใหญ่เจริญ จะบินแล้วแหละครับ
อันนี้เป็นโชว์พิเศษของกระทิงแดง
<laughs> โอ้
ผู้ใหญ่เจริญ เป็นโชว์พิเศษของกระทิงแดงกับโสมฮีโร่
การแส แดงนะคะจากกระทิงแดงและโสมฮีโร่
ว้าว โอ้ โอ้โหครับ โอ้โหนะครับการแสดงพิเศษจากกระทิงแดงและโสมฮีโร่ครับโอ้โห
ค่ะก็กระทิงแดงและโสมฮีโร่นะคะ ไม่ได้มาแค่ภาพสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยพลังนะคะ แต่ยังส่งต่อพลังใจและก็สปิริตที่ไม่ยอมแพ้ด้วยค่ะ ซึ่งกระทิงแดงก็คือสัญลักษณ์ของความเร็วและแรงบันดาลใจนะคะ ส่วนโสมฮีโร่นะคะ แทนพลังความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อค่ะ ขบวนนี้นะคะไม่ใช่แค่การมาเดินโชว์อย่างเดียวนะคะ แต่มีการเต้นแล้วก็แสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ
ว้าว สุดยอดมากๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงจากกระทิงแดงและโสมฮีโร่ครับโอ้สุดยอดจริงๆครับการโชว์ชุดนี้แสดงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปที่ร้านเย็บผ้าครับเพราะว่ากางเกงแตกอยู่
หลัง รู้สึกว่าพิธีกรชายจะสนใจนะคะท่านผอโดยเฉพาะท่านผอประดิษฐ์นะขอสั่งไปไว้ที่บ้านสัก10 ลังนะคะ เพื่อเป็นการชูกำลังนะคะ ช่วงนี้กำลังตกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับห้ามกินวันห้ามทำวันละ2 ยกนะครับเดี๋ยวแรงจะตกแฟนจะสงสัยนะครับ <laughs> ท่านผู้ใหญ่เจริญบอกมา <laughs> เอ้า ครับนี่ก็คงจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ขบวนต่างๆก็จะเคลื่อนไปที่วัดพลชัย และก็จะมีกิจกรรมที่วัดพลชัยอีกสักช่วงหนึ่ง และจากนั้นผีตาโขนก็จะมาวาดลวดลายตามถนนแก้วอาสาใช่ไหมครับอาจารย์พนมครับ และที่สำคัญครับช่วงเย็นวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เวทีกลางแห่งนี้ และที่ปาร์ตี้ผีตาโขนมีที่ไหนบ้างครับคุณหมอเปิ้ลกับอาจารย์พนมครับ
เดี๋ยวนะครับ ก่อนจะมี ดนตรีตรงนี้ ไฮไลท์ที่เป็น original เป็นจารีตประเพณีคือ ที่บ้านเจ้าพ่อควรเวลาบ่าย 3 โมง
ครับ
มีแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง
โอ้
ตามจารีตประเพณี โบราณเราเรียกว่าวันแห่พระวันแห่พระ
โอ้
อันนี้เป็น original เลยขาดไม่ได้ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันฟังเทศน์มหาชาติ 13 กัณฑ์ แล้วก็มีเวทีสนุกสนานของท่านนายอำเภอด่านซ้าย ที่หน้าที่ว่าการอำเภอแห่งนี้ มีดนตรีจนถึงเที่ยงคืน
โอ้โห
เรียกว่าคอนเสิร์ต open ปาร์ตี้ผีตาโข
โอ
น
้
I want music.
ครับทราบว่ามีการจุดพลุด้วยใช่ไหมครับคืนนี้มีหรือเปล่าครับจุดพลุ
สำหรับค่ำคืนนี้จะมีนะครับอาจจะมีพลุด้วยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของแสงสีเสียง และที่สำคัญที่สุดคือปาร์ตี้ผีตาโขนครับจะมีผีตาโขนออกมาวาดลวดลายณอุลานเวทีกลางแห่งนี้
灵魂以这种方式向พระเวสสันดร王表达敬意。这个游行逐渐演变成了一种传统，成为了今天的鬼面节，是丹赛县一年一度的บุญหลวงเสีย和鬼面玩偶活动的一部分。
ลา
เดี๋ยวเดินทัวร์แล้วครับ
ในส่วน
จะจบแล้วเหลือขบวนสุดท้าย
พวกเราก็ต้องขออภัยและก็ปีหน้าพวกเราจะพัฒนายิ่งขึ้นไป มื้อนี้เราก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่ได้มาเที่ยวอำเภอด่านซ้ายนะคะ ดินแดนแห่งสัตว์ดังและไมตรีประเพณีผีตาโขน
ขอมาเลยครับวัยรุ่นครับขอมาได้เลยครับ
ในปีนี้ของเรายังมีกิจกรรมต่อในภาคกลางคืน
เฉลิมพลมอนแคน
แล้วก็ยังมีต่อมื้ออื่นอีกอยู่สะใดกาขอให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้อยู่
สะอื้นอวยพร โอ้ตาใหญ่ เอา มาก่อนเลยครับ เอามื่อนี้ขอลองก่อนมีซ้อ
ชม งานบุญของเขาก่อนนะคะ
จากลองเพลงเจ้าของเลยนะลูกเด้อ
ในห้องพักภาษาถิ่นก็คงจะขออำลาเวทีไปนะคะแล้วก็ขอให้พิธีกรทุกท่านได้พบกันก่อนที่อำลาจากเวทีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเพลงพอไปครบหมดแล้วล่ะ ช่วยกันอนุรักษ์ครับหรือว่าอนุรักษ์ศิลปะอีสาน
นี้ครับกระผมวรโมภาจากสพวระดับอำเภอด่านซ้าย
มรดก
ท่านนายกครับ
ค่ะดิฉันนางสาววนัชยาเต็งแจ่มนะคะ พิธีกรภาคภาษาจีนค่ะ ขอกล่าวขอบคุณและก็ อวยพรให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะเที่ยวงานอย่างมีความสุขสนุกสนานแล้วก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยขอบคุณค่ะ
เจ้าคือเสลิมพลแต่พนะ ต้องหลงมาสาว สาวทุกคนนะมาเป็นเพื่อนกลม ใจ
ขอยินดีต้อนรับและขออวยพรให้
ความขอบพระคุ ณ ไฟบ่เป็นน้องแม่เจ้าข่อยพร
แขกบ้านแขกเมืองนะคะ เที่ยวกันอย่างสนุกสนานค่ะ
หางแตกเว้ยจะเอาได้